วันนี้เรามากินกะเพราผักบุ้งกันครับ กะเพราผักบุ้งราดข้าว นี่ก็พริกน้ำปลา กะเพราผักบุ้ง มันก็มีแตงกวากับถั่วพู นี่ครับผักบุ้ง เรามาผัดกะเพรา อยากกินผัดผัก ก็ผัดธรรมดาก็ เบื่ออยากอะไรที่มันผัดเผ็ด อืม อะไรนึกขึ้นได้ครับ เอามาเป็น กะเพราผักบุ้งแล้วกัน ลองทำกินกันดูนะครับ อืม ใครจะเสริมไข่ดาว ไข่ต้มกันแต่ความชอบอืม กะเพราผักบุ้ง อืม โอ้ยร้อน ยังพอ <coughs> ตัวผู้ อืม <coughs> โอ้เผ็ด หอมกะเพรา คำโตๆ กะเพราผักบุ้ง อืม อืม อร่อย ผมลองมาดูนะครับ กะเพราผักบุ้ง อร่อยชื่นใจ